จับขโมยได้แล้วนะ นี่เป็นของฉัน คืนให้ฉันด้วย คืนให้ฉันด้วยหมายเลขหนึ่ง บ้านคุณซื้อสร้อยทองได้เหรอ แน่นอนว่าเธอขโมยมันมา ทุกคนรีบมาจับขโมยกัน คืนสร้อยให้ฉันด้วย ก็ไม่คืนให้เธอ นี่เกิดอะไรขึ้น เฉินเหยาเหยาเธอจะผลักคนแบบนี้ได้ยังไง ฉันไม่ได้ผลักเธอนะ เป็นเธอที่ล้มเอง เด็กคนนี้ อายุยังน้อย ก็เริ่มเรียนรู้การโกหกแล้ว ลุงป้านะ ฉันมองเฉินเหยาเหยาขโมยสร้อยทอง ฉันตั้งใจจะขัดขวางเธอ แต่เธอไม่ฟังเลย เธอยังผลักฉันอีก เด็กขี้เหม็น ฉันไม่สามารถทนได้จริงๆ อย่าตีแล้ว รีบไปเรียกหลี่เจี้ยนฉินมาสิ ปล่อยฉันเถอะ ปล่อยฉัน ปล่อยฉันเถอะ เด็กหญิงตัวเล็กก็ยังแข็งแรงดีนะ เฉินเหยาเหยารอให้ทุกคนคิดว่าเธอเป็นขโมย ดูสิว่าใครจะยังเล่นกับเธอ ปล่อยฉัน นี่เกิดอะไรขึ้น มาเถอะ เธอนี่เป็นผู้ร้ายใจดำ ฉันเลี้ยงเธอมาขนาดนี้ เธอไม่รู้จักความกตัญญูเลย เธอยังกล้าทำร้ายลูกสาวของฉันอยู่ใช่ไหม เธอเริ่มโกหกก่อน เธอเป็นคนโกหกก่อน ฉันกำลังสอนบทเรียนให้ เด็กที่โกหก ดีมาก เธอยังกล้าหมิ่นประมาทลูกสาวของฉันอยู่ไหม วันนี้ฉันจะฆ่าเธอ นี่คือภรรยาของวิศวกระหวัง เราไม่สามารถทำให้เขาโกรธได้ ยืนอยู่ที่นี่แล้วดูไปนะ ใครในพวกคุณกล้าทำร้ายหลานสาวของฉัน ห้ามเอาเนื้อไป คืนเนื้อให้ฉัน ปล่อยมือฉัน เธอน่ารักจัง ถูกฉันไล่ออกจากบ้านยังไม่พอเหรอ ทำไม เธอยังอยากโดนตีอีกเหรอ แม่ เธอต้องการแน่นอน เอาเนื้อแกะมาทำให้เธอพอใจ ให้เธอเห็นด้วยกับการกลับบ้าน คอยดูเธอ ฝันไปเถอะ ไอเรื่องโชคร้าย ยังไม่รีบออกไปอีกเหรอ เด็กน้อย เธอโกหกฉัน ให้เธอออกไปจากที่นี่ เด็กคนนี้ มองแล้วน่ารำคาญสุดๆ ออกไปไป ออกไป แม่ ปล่อย ที่แท้ก็เป็นพวกเธอ พ่อแม่ จับขโมยแล้ว เหยาเหยาจับขโมย เกิดอะไรขึ้น คุณกำลังพูดอะไรอยู่ กล้าพูดแบบนี้ได้ยังไง เหยาเหยาไม่มีอะไรใช่ไหมเหยาเหยาแม่ ผู้หญิงเลวอยากขโมย เนื้อแกะของเรานี่ คุณกับฉัน ไม่ใช่คุณพูดเองเหรอ จะให้แบ่งเนื้อแกะไหม แล้วถ้าฉันจะเอาสองชิ้นล่ะ แล้วยังคุณลูกหมาป่าสีขาวนี่อีก แค่เพื่อเนื้อไม่กี่ชิ้นก็เรียก พ่อแม่คนอื่น ฉันเลี้ยงคุณมาเปล่าประโยชน์จริงๆ หลี่เจี้ยนฉิน เนื้อแกะของบ้านฉัน แบ่งให้เพื่อนบ้านเท่านั้น ไม่แบ่งให้คนแบบคุณ ที่ทิ้งลูกทิ้งขว้างแบบนี้ และอย่างเหยาเหยาตอนนี้เป็นลูกของบ้านฉัน รีบไปให้พ้น จริงๆเลย ผู้หญิงคนนี้ บ้านเฉินนี้ไม่ต้องการเหรอ จนต้องไปผูกคอตายเลยหรือ จะไปรับเลี้ยงเด็กคนนี้ได้ยังไง เด็กน้อยน่ารักคนนี้ล่ะ นี่อีกแล้วที่แบ่งเนื้อแกะ อีกแล้วที่รับเลี้ยงเด็ก หรือว่าเจริญขึ้นแล้ว มีแล้ว อะไรลูกของคุณเหรอ ชื่อเธอ ตอนนี้สามารถอยู่ในทะเบียนบ้านของฉัน อยากได้ลูกหน้า เอาแกะตัวเป็นๆมาที่นี่ ฉันจะขายให้เธอ หลี่เจี้ยนฉิน เธอยังมีจิตใจอยู่ไหม ไม่เอาใช่ไหม ได้ เธอกลับไปที่นั่นเลย ไม่กลับไปกับพวกเธอ รอยาวๆไม่ไปกับพวกเธอ รอยาวๆแม่ เหมยหลาน ฉันจะสั่งสอนเด็ก เธอจะเอามือมาเกี่ยวอะไร สมควรแล้ว หลี่เจี้ยนฉินฉันจะสู้กับเธอ อ้า ลิงขาพิการล้มลง เฮ้เฮ้ฮ่าฮ่า พ่อ กัวตง เขตแดน คุณพ่อเขตแดนคุณพ่อป้องกัน เยาเยา อุ้ย แม่ เหมยเหมย สองคนที่ไร้ประโยชน์ยังจะอยากเลี้ยงลูก ฝันไปเถอะพวกเธอ เธอเธอ ห้ามกลั่นแกล้งพ่อแม่ของฉัน เธอ เธอหาที่ตายใช่ไหม เธอคนตัวน้อยน่ารัก เธอทำร้ายคนได้ยังไงเนี่ย ของน่ารังเกียจที่ไม่อาย ฉันทำร้ายเธอจะเป็นอะไรไป เธอขโมยเนื้อแกะจากบ้านเรา เธอยังแกล้งลูกของเราด้วยอ่ะคุณคุณคุณหยุดก่อน คุณมาช่วยหน่อยนะ ใครกล้ามาที่นี่ คืนเนื้อแกะให้ฉัน เจี้ยนฉิน ไม่ใช่ว่าไม่ช่วยคุณ แค่คนที่มือสั้นน่ะ กลับไปเถอะกลับไปเถอะ ให้พวกเขาต่อยกันเองเถอะ ช่วยด้วยฆ่าคนแล้ว ตอนนั้นคุณอยู่กับหลานสาวฉัน ตอนที่หัวแตก ไม่ใช่ว่าบ้าหรอ ยังอยากกินเนื้อแกะอยู่เหรอ ไปกินขนแกะซะเถอะ คุณคุณ คุณทำอะไร คุณน่ารักจัง หยุดเดี๋ยวนี้นะ ช่วยด้วย พวกคุณนะพวกบ้านนอก ให้พวกคุณรอไว้ก่อน และฉันจะให้พวกคุณอยู่ในโรงงาน ยังอยู่ไม่ได้ พระจันทร์เต็มดวง ไปไปไป แม่ รอฉันหน่อย รอไว้ก่อนนะหลานสาว รอดูเถอะผู้หญิงขี้บ่น รอไว้ก่อนนะผู้หญิงเลวสาม ตอนนี้จะขย้ำผึ้งสักตัว จะต่อยพวกคุณให้ตาย ไม่มีอะไรใช่ไหม แค่แบ่งเนื้อแกะเองไม่ใช่เหรอ มีอะไรน่าสนใจขนาดนั้น จริงๆเลย หยวนหยาง พี่สาวพี่สาว เป่าเจินเป่าโจ คุณไม่ใช่พูดครั้งที่แล้วเหรอ ที่โรงงานให้ฉัน หางานทำไหม งานหลัก ครอบครัวของคนขาพิการนั้น ทำให้ฉันขายหน้าขนาดนี้ ได้ยินมาว่าเขาออกจากตำแหน่ง ตำแหน่งนั้นแน่นอนว่าจะมีให้ หลิวเหมยหลาน ถ้าสามารถแย่งตำแหน่งนั้นมาได้ กลุ่มคนพวกนั้นคงจะโกรธตาย ทุกอย่างจัดการเสร็จเรียบร้อยแล้ว เธอไปที่โรงงานวันมะรืน งานเป็นช่างเชื่อม ไปแทนคนขาพิการนั่น มีเรื่องดีแบบนี้นะ ใช่เลยใช่เลย ทำให้กลุ่มคนของฉันตาย โกรธตายหมด โกรธกันแค่พวกเขา ไปเถอะ สั่งสอนพวกเขาให้หนักหน่อย เสียงอะไรนะ ผึ้งนี่มาจากไหนนะหัวใจแก ดูท่าทางที่ขี้ขลาดของแกสิ ทางเดินไม่กลัวที่จะถูกเด็กหัวเราะ ไม่กลัวที่จะถูกเด็กหัวเราะ ฉันไม่น่าจะหัวเราะเยาะแม่ ถ้าจริงๆแล้วเจออันตราย ฉันจะมาปกป้องแม่ โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค แกเป็นคนกตัญญูจริงๆ ทำงานที่โรงงานให้ดี
好好干。你也是有孩子的人了，
แกก็เป็นคนที่มีลูกแล้วนะ อย่าให้ใครรังแกนะ คล้ายกับฟักทองที่มีปากซี่กรรไกร แม่พูดถูก ตอนนี้ฉันเป็นแม่คนแล้ว ต้องปกป้องเด็ก อืม แม่ ฉันก็ต้องไปทำงาน
去上班。
ยาวๆ อืมอืม นี่คือเอกสารการทำงานของฉัน คุณไปเถอะ อืมฮะ คุณไม่สามารถทำงานนี้ได้ กลับไปเถอะ ทำไม ฉันบอกแล้ว คุณไม่มาตรฐานการทำงาน ฟังไม่เข้าใจหรือ โอ้ ผู้จัดการโรงงานน้อย เฮ้ เฮ้อเฮ้อ ผู้จัดการโรงงาน กำลังยุ่งอยู่ ไม่ยุ่งหรอก อาจารย์ผู้จัดการโรงงาน นี่คือคุณลุงหวังของฉัน นำเข้าผงนมจากต่างประเทศ โอ้ ยังมีอีกนะ ยังมีอันนี้ กระป๋องอาหารต่างประเทศ ขอบคุณมาก ยาวๆ
厂长啊，
แล้วคุณดูสิ ตำแหน่งว่างนี้
缺的岗位。
สามารถให้กับบ้านเราได้ไหม พูดกันดีๆ โรงงาน ผู้จัดการโรงงาน ตำแหน่งช่างเชื่อมเป็นของฉัน ใครให้กับหลี่เจี้ยนฉิน
建琴啊！
ข้าราชการใหญ่ คุณรับเงินหรือเปล่า หุบปาก สามีของเขา แต่ว่าช่วยแบกของในโรงงานเรา คนที่มีเป้าหมายประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สามีขากระเพลกของคุณทำได้เหรอ คุณยายพูดแล้ว พ่อตาผม เพื่อปกป้องโรงงาน เครื่องจักรสิบเอ็ดตัว ถึงได้ขาหัก ตำแหน่งควรจะให้แม่ผม นี่เด็กน้อยของคุณ คุณเข้าใจอะไร ไปให้พ้น หลิวเหมยหลาน ก็แค่คุณคนขี้เหร่ ถึงแม้ว่าเข้ามาในโรงงาน นั่นก็เป็นการทำให้เสียเวลาใช่ไหม คุณคุณ ทำงานในโรงงานให้ดี คุณก็เป็นคนที่มีลูกแล้ว อย่าถูกกลั่นแกล้งเลย เหมือนกับฟักทองที่มีปากแบบเลื่อย เยาๆคุณออกไปก่อนเถอะ แม่เป็นคนอ่อนแอ ใช้โอกาสนี้ได้พอดี ฝึกทักษะทางสังคมสักหน่อย ไม่เช่นนั้นจะต้องให้คนเลว แกล้งทั้งชีวิต
妈妈加油！
คุณทำอะไรอยู่ โอ้ย โอ้ย ทำอะไร คุณบ้าไปแล้ว คุณทำอะไรอยู่ คุณบ้าหรือเปล่า โอ้ย กระป๋องของฉัน แผนกความปลอดภัยหนึ่ง รออยู่ที่จะโดนขังเถอะ คุณต้องเอาตำแหน่งไปเดี๋ยวนี้ เข้ากันได้กับฉัน อีกทั้งก็ขังฉันตลอดชีวิต ไม่เช่นนั้นตอนนี้ฉันจะผูกคอตายตรงประตูใหญ่ของพวกคุณ บ้าไปแล้ว เครียดมาก ครอบครัวของคุณทั้งหมดเป็นคนบ้า ฉันให้คุณ ฉันให้คุณแล้วยังไม่พอหรอกนะ เซ็นชื่อให้ฉันเดี๋ยวนี้ งานนี้คุณบอกว่าจะให้ฉัน คุณมีสิทธิ์อะไรที่จะเปลี่ยนใจ สัปดาห์หน้า หัวหน้าจะมาตรวจสอบแล้ว ถ้าเธอผูกคอตายในนี้จริงๆ คนงานในโรงงานเราครึ่งหนึ่ง ต้องตกงานกันหมด ไปกันเถอะ ไปทำเอกสารให้ฉัน พวกคุณ คุณน่ารักจัง รอฉันอยู่ ไม่ใช่ว่ามันแค่การให้ของขวัญหรอ ฉันเปลี่ยนเป็นสร้อยทองใหญ่ แน่นอนว่ามันดีกว่าเวย์โปรตีน ทองมีค่ากว่ากระป๋อง ขโมยตัวเน่าถูกฉันจับได้ใช่ไหม นี่คือของฉัน ใครในพวกคุณกล้าทำร้ายหลานสาวฉัน เอ๊ะ คุณคุณคุณเยาเยาคุณน่ารักมาก การทำร้ายคนถือเป็นการกระทำผิดกฎหมาย เยาเยาไม่มีอะไรใช่ไหมเยาเยา ตอนที่คุณทำร้ายหลานสาวฉัน ทำไมไม่พูด การทำร้ายคนเป็นเรื่องผิดกฎหมาย เอ๊ะป้าจางป้าจาง เจ็บไหม อืม วันนี้ฉันไม่ได้ตีคน เธอเธอเธอ อย่าเข้ามานะ ออกมาที่นี่เลย จะไม่ออกไป ออกมาสิ น่ารักจัง เพราะเธอขโมยของ แม่ฉันถึงตีเธอ คุณพูดว่าอะไร ฮึ เห็นแล้วใช่ไหม ฉันบอกว่าเธอครอบครัวเฉิน ทำไมถึงมีเงินซื้อเนื้อแกะล่ะ แท้จริงแล้วก็เป็นขโมย คนโตขโมยงาน คนเล็กขโมยสร้อยทอง ใจคุณครอบครัวเฉินคือรังขโมย คุณมีสิทธิ์อะไร พูดว่าเราบ้านเป็นรังขโมย เยาเยาอะ นี่เกิดเรื่องอะไรขึ้น แม่ฉันไม่ได้ขโมยสร้อยทองนะ นี่คือของของเรา
我们家的东西。
สร้อยทองหนาเท่ากับนิ้วหัวแม่มือ มีค่ามากเลยนะ ครอบครัวเฉินซื้อได้หรือเปล่า พอเถอะ กัวต้งขาเป๋นั่น กำลังจะใช้เงินจนหมดบ้านแล้ว ถ้านี่ไม่ใช่ของที่ขโมยมาล่ะก็ ก็หมายถึงการฉกฉวย ที่ได้มา อย่าพูดมั่วซั่วนะ ครอบครัวเราไม่เคยมี เรื่องที่ผิดกฎหมาย เอาเธอบอกมาสิ สร้อยทองเส้นนี้มาจากไหนเนี่ย อันนี้นี่ พูดไม่ออก ถ้าพูดไม่ได้ก็แปลว่าขโมย คนมาแล้ว ส่งพวกเขาไปที่แผนกความปลอดภัย มันจริงๆคือฉันแปลงออกมา หัวใจคือสิ่งที่ฉันแปลงออกมา เฉินเยาเยาเธอโกหกโดยไม่รู้สึกอาย แปลงสร้อยทองสินะ เธอคิดว่าเธอเป็นเทพเจ้างั้นเหรอ เป่าลมก็สามารถแปลงออกมาได้ ที่รัก ฉันมีชีวิตอยู่มานานขนาดนี้ ยังไม่เคยได้ยินเลย โคลนสามารถเปลี่ยนเป็นทองได้งั้นเหรอ ใช่แล้ว ฉันเห็นเธอ ก็แค่ขโมยสร้อยทอง แล้วก็กลัวติดคุก พอจะโกหกเลยโกหก พวกเธอกล้าพูดมั่ว ฉันจะฉีกปากพวกเธอ เยาเยาคำพูดนี้พูดมั่วๆไม่ได้เลยนะ กลับบ้านกับแม่ไป แม่ฉันไม่ได้พูดมั่ว ฉันจริงๆสามารถแปลงออกมาเป็นทองได้ เธอนี่น่ารักจริงๆ เธอเป็นบ้าไปแล้วเหรอ ไปกันเถอะ หยุดอยู่ตรงนั้น ใครอนุญาตให้พวกเธอไป เธอไม่ได้บอกเหรอ ว่าจะเปลี่ยนออกมาสร้อยทองเหรอ ถ้าวันนี้แปลงไม่ออก งั้นฉันก็ต้องส่งพวกเธอไป ไปแผนกความปลอดภัยแล้ว แม่ เด็กน้อยพูดจาเหลวไหล เราจะพากลับไปอบรมเอง สร้อยทองนั้นก็ไม่ใช่ของบ้านเรา เยาเยาเป็นคนขโมย พวกคุณอย่าคิดว่าจะโยนความผิด มาที่บ้านเรา เราไปกันเถอะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ใครให้พวกคุณไป ฉันเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ ถ้าเปลี่ยนไม่ออก ฉันก็จะส่งพวกคุณ ไปยังแผนกความปลอดภัย ขังในห้อง ไปให้เต็มที่ สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียนเต็มเดือน เอ๊ะคุณคุณคุณ ป้าเจียงป้าเจียง อย่ามาแกล้งคุณยายอีกนะ พวกคุณไม่อยากเห็นฉัน เปลี่ยนสร้อยทองเหรอ ดีๆ ฉันจะบีบให้พวกคุณดู วันนี้สร้อยทอง ถ้าเปลี่ยนไม่ออก ทั้งครอบครัวคุณ ต้องไปนอนคุกหมด แล้วถ้าฉัน เปลี่ยนออกมาได้จะทำยังไง เยาๆถ้าคุณสามารถเปลี่ยนได้ งั้นฉันจะให้คุณห้าร้อยบาท นอกจากนี้ ต่อหน้าทุกคนในโรงงาน จะคุกเข่าขอโทษพวกคุณ ห้าร้อย นี่คือเงินเดือนสองปีเลยนะ ดีตรงกันไว้ เยาๆคุณยายเชื่อในตัวคุณ แม่ คุณจะตามไปวุ่นวายทำไม สร้อยดินนี้เปลี่ยนเป็นสร้อยทอง อันนี้เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย คุณอย่ารีบเลยนะ ให้เด็กลองดูสิ มา เอาดินสองก้อนมาที่พระจันทร์เต็มดวง นวดสิ ฉันยังคิดว่าจะต้องใช้ไฟเผาเลย งานฝีมือธรรมดาธรรมดามันจะถือว่าอะไร คุณคิดว่าหญิงสาวนั้นเก่งเกินไปแล้วนะ ทุกคนยังสูงไม่ถึงปืนเชื่อมเลย เธอจะเผาได้ไหมนะ เหยาเหยานั่นมันไม่ใช่เหรอ คุณกับลุงทำงานในโรงงานมาสามสิบปี บางทีอาจจะใช่ สามารถเก็บเงินได้ ซื้อไข่มุกทองหนึ่งเม็ด นี่มันไม่ยังเป็นดินอยู่เหรอ นี่มันจะเปลี่ยนเป็นสร้อยทองได้ยังไง ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน ฉันแค่ต้องนับถึงสามก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นสร้อยทองได้ โอเค ฉันรอคุณมาสิบปี มันก็ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นสร้อยทองได้เหมือนกัน อย่าเถียงเธอเลย ส่งพวกเขาไปยังแผนกความปลอดภัย ส่งพวกเขาไปที่แผนกความปลอดภัย ดูสิว่าพวกคุณคนไหนกล้าจะเข้ามา เหยาเหยาคุณยาย เหยาเหยาแม่ แม่ นี่มันจริงๆเลย โง่มาก เธอจับเด็กคนนี้ให้ได้ คนแก่สองคนนี้ จะไม่ตีให้ตายเลยเหรอ ยาย ฉันเรียกคุณยาย เหยาเหยาเธอนี่มันซวยจริงๆ ถ้าไม่ใช่เพราะเธอ พวกเขาจะติดคุกได้อย่างไร ยาย แม่ ยาย รีบมาดูสิเปลี่ยนเป็นสร้อยทองแล้ว